มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สองหมื่นล้านซื้อเรือดำน้ำช่วยคนตกงานได้กว่า เจ็ดแสนคน วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมข่าวเองได้รับรายงานนะคะว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ระบุถึงกรณีการลงมติให้อนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ ไอ ซี ที รัฐวิสาหกิจแล้วก็ทุนหมุนเวียนในกมธ.งบประมาณ สองห้าหกสี่ กรณีจัดซื้อเรือดำน้ำสองลำมูลค่า ลำละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท รวมเป็นเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยมีการออกเสียงเสมอสี่ต่อสี่ สุพลฟองงามสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐประธานกมธ.ลงคะแนนเสียงเห็นด้วยทำให้ได้รับความเห็นชอบ โดยเนื้อหาทั้งหมดนะคะรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ วันนี้พรรคเพื่อไทยโดยสสยุทธพงศ์จรัสเสถียรอดีตรัฐมนตรีว่าการช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อไทย สสครูมานิตสังพุ่มเพื่อไทยและสสพรรคร่วมฝ่ายค้าน ในคณะอนุกรรมการงบประมาณด้านครุภัณฑ์ได้เสนอให้ตัดงบประมาณในการจัดซื้อเรือดำน้ำจำนวนสองลำ มูลค่ารวม สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะได้จัดซื้อไปแล้วหนึ่งลำแต่ว่าถึงตอนลงคะแนนเสียงฝ่ายค้านแพ้ไปหนึ่งเสียงค่ะ แต่พรรคเพื่อไทยจะไม่ยอมแพ้ จะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆอย่างแน่นอนนะคะเราจะนำไปเสนอให้ตัดในกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง พรรคเพื่อไทยเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ ที่จะมาใช้เงินจำนวนมหาศาลในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ในขณะที่ประเทศชาติกำลังอยู่ในภาวะที่วิกฤตเศรษฐกิจของประชาชนกำลังอดอยาก แทนที่จะใช้เงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทไปซื้อเรือดำน้ำควรเอาเงินภาษีของประชาชนจำนวนมหาศาลนี้ไปใช้สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับประชาชนส่วนใหญ่จะดีกว่าค่ะ ด้าน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทนั้นเอาไปช่วยคนตกงานคนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา หก เดือน จะช่วยนักศึกษาจบใหม่แล้วก็คนตกงานได้ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น คนนะคะนอกจากนี้ยังมีข่าวบริษัท ที่เป็นนายหน้าจัดซื้อเรือดำน้ำนั้นใกล้ชิดกับผู้ที่มีอำนาจในรัฐบาล และนอกจากได้งานจัดซื้อเรือดำน้ำไปแล้วยังกวาดงานอื่นเกี่ยวกับเทคโนโลยีของทุกกระทรวงอีกด้วยค่ะ เรื่องแบบนี้เพื่อไทยจะไม่ปล่อยเอาไว้เราจะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าใครได้รับผลประโยชน์ จากการจัดซื้อเรือดำน้ำนะคะและรอเจอกันตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ